สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูแบงค์พ่อบ้านพอเพียงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับโอกินาว่านะครับจำได้ไหมครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผม เพาะจากชิ้นตาขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะมีใบอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะครับ หกใบแล้ว ดูครับเขาก็จะมีด่างนะครับ ด่าง ด่างน้อยอยู่นะครับ ด่างน้อยอยู่ ด่างน้อยข้อดีก็คือเขาก็จะ โตดีนะครับ แล้วก็หาอาหารได้ดี สร้างอาหารได้ดี ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางจากกระถางขนาดนี้นะครับ ก็จะมาเป็น กระถางนี่สิบนิ้วเลยนะครับ สิบนิ้ว สิบนิ้วหรือสิบสองเนี่ย นะ โอ้ น่าจะสิบสองนิ้วนะครับ ใหญ่เลยนะฮะ ใหญ่มากเลย อ่า ทีนี้เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย รากก็น่าจะเดินดีแล้วนะครับ เขาก็ทะลุ ก้นถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เปลี่ยนวัสดุ ปลูกนั่นเองนะครับนี่ วัสดุปลูกมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่เลย หินภูเขาไฟเบอร์สองนะครับ ที่เห็น ถุงใหญ่ๆนี่แหละฮะ แล้วก็จะมีดินใบก้ามปู เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะครับ ชึบ นี่ นี่ก็คือดินใบก้ามปูที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หมักเรียบร้อยแล้ว แต่ใช้ไม่เยอะหรอกครับ ใช้เพียงแค่จะเป็นตัวที่ ให้ต้นไม้เข้าไปหาอาหารนั่นเองนะครับ เริ่มจากเราจะเอา หินภูเขาไฟนี่แหละฮะ ทำความสะอาดก่อนโดย นำไปล้างกับ ปูนแดงนะครับ ล้างกับปูนแดงนี่เลยนะครับ นี่เป็นหินภูเขาไฟเบอร์สองนะครับ นี่ นะฮะ ใส่ไปก่อนเลย ใช้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทแล้วกัน อึ๊บ ชึบ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ประมาณนี้เลยเกือบ เกือบกิโลนะฮะ ใช้ประมาณเกือบกิโล โอเค เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการ เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่า เมื่อเราเอาหินภูเขาไฟเนี่ยไปแช่ในน้ำเนี่ยน้ำจะดำเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็จะมีพวกดินพวกอะไรปนอยู่เนาะเพราะเขาเป็นก้อนหินนะครับ ให้เราล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดอย่าให้มีพวก เชื้อโรค ต่างๆนะครับบางทีมันติดมา ไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อรา พวกเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับล้างให้สะอาดเลยเพราะว่าเดี๋ยว จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยติดโรคได้ นะครับ อันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่ล้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้สบายใจก็ล้างเถอะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้นี่เลยครับ ปูนแดง นะครับปูนแดงหรือปูนกินหมากนั่นเองนะ ผสมลงไป ในน้ำเนี่ยนะฮะ ชึบโอ้โห ก็ใช้ประมาณนี้แหละฮะ ประมาณหนึ่งช้อนชาสองช้อนชานะครับประมาณสองช้อนชาได้ นี่ปูนแดงนะครับ ไปละลายให้ ปูนละลายนะครับคนกับน้ำเลย แล้วก็ทำการกวนนะครับทำการกวน ทำการกวนให้ตัวปูนเนี่ยละลายและให้เจ้าหินเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ตั้งให้สูงหน่อยเพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนนะครับโอเคนี่ประมาณนี้เลย นะครับประมาณนี้เลย นี่ นี่ฮะ หินภูเขาไฟเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะกลวงๆนะครับ ไม่ใช่กลวงครับคือจะมีรูพรุนทำให้เขาเนี่ยลอยน้ำได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราแช่นานๆเขาก็จะดูดน้ำนะครับดูดน้ำจนน้ำหนักเขาเพิ่มแล้วเขาก็จะจมลงไป นะครับซึ่งในขั้นตอนที่เขาดูดน้ำเนี่ยเพื่อนๆสามารถผสม พวกปุ๋ยพวก ธาตุอาหารต่างๆนะครับแต่ไม่ต้องผสมเยอะนะผสมปริมาณน้อยๆเขาจะได้ค่อยๆปลดปล่อยมาใน กระถางของเราได้นะครับพืชก็จะได้กินไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีการผสมนะครับแต่ตอนนี้น้ำเยอะเกินยังผสมไม่ได้ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการล้างหินอยู่นะครับ อ่า จะพอไหมเนี่ย พอล้างไปล้างมาไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะ นี่เกือบโลแล้วนะครับผมใส่เข้าไปเนี่ย ทำไมต้องใส่เยอะเหมือนเดิมนะครับพวกพืชตระกูลอโลคาเซียนะครับยิ่ง เจ้า โอกินาว่านะครับเขาชอบ วัสดุที่โปร่งนะครับ จริงๆจะใช้เป็นหินภูเขาไฟเพียวๆเลยก็ได้ครับ แต่ผมก็ อยากจะให้มีพวกอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุที่ผมใช้ก็คือดินใบก้ามปูหมักนั่นเองนะครับ พอดีหาง่ายครับแถวบ้านผมเนี่ยหาง่าย ถ้าเพื่อนๆต้องการแบ่งนะครับผมก็มีแบ่งนะครับ ล้างให้สะอาดนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีดินเกาะอยู่เยอะมาก โอเค ประมาณนี้พอได้แล้วนะครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ทำการเปลี่ยนน้ำได้เลยครับ ครับ เมื่อล้างสะอาดแล้วนะครับผมก็จะทำการเติม พวกสารอาหาร ครับสารอาหาร ตัวนี้จะเป็นตัวผงแร่ธาตุนะครับที่ จะช่วย เพิ่มความแข็งแรงให้ต้น นะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้ต้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นการแตกรากได้ดี สำคัญมาก รากพืชนี่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดรากเจริญเติบโตดีเนี่ย รากเดินดีเนี่ยพืชก็จะแข็งแรงครับ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวเสริมก็คือตัว ฮิวมิกนะครับฮิวมิก ฮิวมิกนี่ใส่นิดเดียวนะฮะเพราะว่า เขาจะเข้มข้นสูงมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ผสม ไตรโคโดมามาแล้วนะครับ ไตรโคโดมาคืออะไรอ่า ไตรโคโดมาคือเชื้อราที่กำจัดเชื้อราไม่ดีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นผงดำๆนี่นะฮะเป็นฮิวมิกเข้มข้นครับ ใส่ลงไปนิดนึง นะครับแล้วคลุกเลย นะครับแค่นิดเดียวสีก็จะเปลี่ยนแล้วนะฮะ สีก็จะดำ นะครับ แล้วก็จะดูดซึมไปเรื่อยๆ อืม โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เรานำ ดินใบก้ามปูหมักนะครับใส่ลงไปเลย นะครับ โอ้ย <laughs> มีต้นก้ามปูงอกด้วยนะฮะ อัตราส่วนนะครับระหว่างดินใบก้ามปูกับ หินภูเขาไฟเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ หินหนึ่งส่วน นะครับดินใบก้ามปูเนี่ยครึ่งส่วน ก็คือให้หินเยอะกว่านั่นเองนะครับหินเยอะกว่านั่นเอง จะเป็นเศษ เปลือกไม้ ต้นก้ามปูด้วยนะฮะ จะพอไหมเนี่ย อะไรไปอีก อ่า ประมาณนี้นะครับ อืมโอเคน่าจะได้แล้ว นะครับเลอะเทอะหน่อยหนึ่ง อ่า เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้ว นี่ ลอง ก้น ด้วยดินใบก้ามปูก่อน นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเอาวัสดุที่เราผสมเนี่ยใส่ลงไป นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหาเสียงของ ท้องถิ่นนะครับแถวบ้านก็จะมีรถหาเสียงของอบตเนี่ยฮะเลือกตั้งอบตวิ่งกันวุ่นเลยฮะทุกวัน อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ ไม่น่าจะพอเนาะ นี่เทไปเลยเนาะ นะครับ เพราะน้ำนี่ก็เป็นน้ำ ที่เราเติมสารอาหารลงไปแล้วครับโอ้ผมลืม ลืมอะไรรู้ไหมฮะ ลืมใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับ โอ้โหเกือบไป หรือออสโมโคสจริงๆเราคลุกเมื่อกี้เลยก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรยังทันอยู่ ครับ อือหือประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เอา ต้นนะครับไม่แล้ว เดี๋ยวรอให้รถหาเสียงผ่านไปก่อนนะครับ อือหือ อ่าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูก้นกระถางนะครับ ก้นกระถาง ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ รากเขาก็จะออกมาแล้ว มองไม่ชัดเนาะเดี๋ยวนะโฟกัสแป๊บนึง มองเห็นไหม อ่านั่นแหละครับขาวๆที่ยื่นออกมานั่นแหละครับรากของเขา แต่ขอบขอบนี้ฮะขอบขอบกระถางน่าจะเดินเต็มแล้วแหละครับเดี๋ยวลองเทดูนะ โอเคครับให้ทำการใช้นิ้วคีบต้นให้ดีแล้วก็ประคองวัสดุให้ดีนะครับอย่าให้เขา หลุดลุ่ยลงมานะครับนี่เห็นไหมฮะ อ่า ก็จะเห็นนะครับ รากเดินดีอยู่ นะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ วางลงไปเลยนะ จัดต้นจัดต้นให้ตรงนะครับ แล้วก็เติมหินภูเขาไฟลงไป นะครับ นี่ อืม ชึบประมาณนี้โอ้ย หนักเลยนะเนี่ย อืม เนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาต อึ๊บ เปลี่ยนภาชนะ เพราะเดี๋ยวผมต้องเติมดินใบก้ามปูลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหินภูเขาไฟที่ผมเคยผสม ไว้แล้วนะครับใช้ยังไม่หมดก็มาใช้ต่อได้ ตั้งใจนะครับว่าคลิปนี้จะใส่ถุงมือทำแต่พอหาก็ไม่รู้หาไม่เจอครับ เด็กๆอาจจะเอาไปเล่นแล้วก็ ไม่รู้ว่าไปทิ้งที่ไหนครับ นะถ้าเกิดเพื่อนๆมีลูกเล็กๆนะครับก็คงจะเข้าใจเนาะ <laughs> เด็กๆเขาก็จะชอบหยิบจับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ของเราเนี่ยไปเล่น อืมโอเคประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยทั่วนะครับโอเคประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้ว ก็ปิดท้ายด้วย ปุ๋ยออสโมโคสนะครับมือเลอะเลยเนี่ย นะครับ เข้าใจนะครับ <laughs> คนปลูกต้นไม้มือก็จะเลอะอย่างนี้แหละฮะอย่าว่ากันเลยเนาะ ออสมาโคสเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ผมเนี่ย สามอาทิตย์ ผมก็ใส่แล้วแหละฮะ เห็นเขาเริ่ม ละลายหมดก็เริ่มใส่แล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอา ที่ฉีดน้ำมาฉีดหน่อยเป็นการให้น้ำ โอเคครับตอนนี้น้ำก็พร้อมแล้วนะครับ ฉีดทำความสะอาด เห็นไหม อ่าประมาณนี้
ป๊าป๊ามันขอดูป้าหน่อยนะ
ดูได้เลยครับเนี่ยเด็กๆมาแล้ว ที่เห็นผงขาวๆเนี่ยครับก็จะเป็น ผงแร่ธาตุครับที่ช่วย ให้ต้นไม้แข็งแรงนะครับมีทั้งแคลเซียมมีทั้งซิลิก้าแล้วก็มี ตัวที่ช่วยให้รากเดินดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ไปเพิ่มหน่อย
ป๊าป๊าดูนี่
ประมาณนี้นะครับ ซูมให้ดูหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปวาง ที่แดดอมไรนะครับ แดดอมไรไม่ต้องแดดจัดมาก เดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะครับ เจริญเติบโตดีมากนะครับ ต้นนี้เนี่ย ทางผู้ขายเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์แท้จากญี่ปุ่นนะครับ ตอนแรกผมก็ว่า เอ๊ะ สายพันธุ์แท้จากญี่ปุ่นเนี่ย เห็นเขาว่ากันว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันจะเพาะยาก มันไม่เหมือนสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตจากในไทย มันปรับสภาพแล้ว แต่ทดลองดูนะครับ เลี้ยงง่ายมาก โตง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยงอกใบใหม่แล้วก็ยังมีด่างนะเนี่ยใบนี้ยังมีด่างอยู่ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบดูการเจริญเติบโตของโอกินาว่าเพาะจากชิ้นตานะครับ ที่เคยทำคลิปเพาะไปก่อนหน้านี้แล้ว และก็ทำการเปลี่ยนกระถาง เพื่อที่จะรองรับการเจริญเติบโตของเขาต่อไปนะครับ กระถางนี้ถือว่าเปลี่ยนครั้งนี้แล้วก็รออีกนานเลยครับ น่าจะสองเดือนเลยนะฮะ สองสามเดือนนู่นแหละ กว่าจะตรวจกระถางดูอีกทีนึง หรือไม่ก็ยาวเลยครับกระถางนี้ เพราะว่ากว่ารากเขาจะเต็มกระถางน่ะ เขาคงจะมีหน่อให้ผมแล้วล่ะครับ แต่เมื่อกี้เท่าที่ดูรากรากก็ยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เนาะ นะครับ รากฟูฟูรากฟูฟู ถ้าเกิดใช้ตัว ล่อรากเป็นที่เป็นสารเคมีผมกลัวว่าใบเขาจะเหลืองฮะเพราะว่าเท่าที่ศึกษาดูเขาบอกว่าถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยขอบใบจะเหลือง นะครับ ก็เลยก็เลยเลือกใช้แบบแบบนี้ดีกว่านะฮะ ช้าหน่อยแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับอุ้ยมีหญ้าด้วยเอาหญ้าออก หญ้านี่ก็จะเป็นตัวแย่งอาหารเนาะ เขาก็มีนะว่าวัชพืชก็มีประโยชน์นะครับก็คือรากเขาเนี่ยก็จะชอนชัย ไปในกระถางทำให้อะไรนะ มันมีรูพรุนทำให้อากาศเข้าไปได้ดีระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคือข้อดีนะครับอาจจะเก็บความชื้นได้ดีด้วยนะครับระบายอากาศได้ดีด้วย แต่ข้อเสียคือเขาก็แย่งอาหารนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ใส่ปุ๋ยให้ทดแทนกันได้
ป๊าค่ะเราจะไป ไหนกันคะ
ยังลูกยัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การเปลี่ยนกระถางแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของโอกินาว่านะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว สนใจมากเลยกำลังหาข้อมูลอยู่ เพาะแล้วตาย เพาะแล้วเน่า สาเหตุของการเน่าก็คือติดเชื้อรานั่นแหละครับ ถ้าเราป้องกันเชื้อราได้นะครับ มันก็ไม่เน่าแค่นั้นเอง
สวัสดี
แล้วก็อย่าให้น้ำเยอะเกินไป อย่าให้มันชื้นเกินไปนะครับ
สวัสดีเหรอคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย ใกล้ๆ
ป๊าป๊าค่ะ